สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่เกมวันพีชกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม PRAMj9 กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ยินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟอังกฤษด้วยครับผมตอนนี้คือเซิร์ฟอังกฤษมีเซิร์ฟเวอร์มาใหม่แล้วนะผมนั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์ห้าสิบเจ็ดมาแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ย Kaiddo hybrid นะครับผมเซิร์ฟห้าสิบเจ็ดนะ ก็ตอนนี้มาแล้วนะครับผมใครที่รอปั้นเซิร์ฟห้าสิบเจ็ดเดี๋ยวเราเจอกันนะครับผม ขอเวลาปั้นก่อนละกันเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในเซิร์ฟห้าสิบเจ็ดนะครับผมก็จะเล่นเซิร์ฟนี้อยู่นะเซิร์ฟสามสิบห้าแต่ว่าเซิร์ฟห้าสิบเจ็ดเป็นเซิร์ฟเพิ่งมาใหม่นะครับผมมาวันนี้เลยสดๆร้อนๆตอนนี้น่าจะมีปีศาจแล้วมั้งก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม ส่วนอีเวนต์นี้นะครับผมเป็นอีเวนต์ตัวละคร Kaiddo hybrid นะครับผมจากต่อจากเซิร์ฟเวียดนามนะ ก็เซิร์ฟอังกฤษเข้าแล้วน่าจะเป็นปกติแล้วตอนนี้เซิร์ฟนะครับผมก็มี ขอพรจากเทพเจ้านะครับผมเดี๋ยวผมขอพรก่อนเลยแล้วกันจะซื้อเป็นถังนะครับผมสี่สิบถังเนี่ย หมดไปแล้ว เก้าพันสองร้อย เพชรนะครับผม ส่วนกิจกิจกรรมข้างในนะผมก็มีกิจกรรมตีบอสมาอีกแล้วนะผม ตีบอสบิ๊กมัมนะ มีลง arena นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะผมแล้วก็เป็นการสุ่มตัวละครนะครับผมสองร้อยถังนะครับผมเพราะว่าเป็นสายพิเศษแต่ถ้าเป็นสายธรรมดามันจะร้อยแค่ร้อยห้าสิบถังนะครับผมสำหรับ เซิร์ฟอังกฤษนะแต่ถ้าเซิร์ฟเวียดนามมันจะเท่ากันตลอดนะครับผม ไคโดนะผมเป็นสายพิเศษนะครับผมสายสีม่วงก็ค่อนข้างจะออกหายากหน่อยนะผมก็ใครดวงดีก็อาจจะได้นะครับผม แต่ส่วนตัวผมน่าจะดวงเกลือนะครับผมน่าจะได้แต่การันตีนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าตอนนี้ผมมีถังอยู่ทั้งหมดเนี่ยเก้าร้อยเจ็ดสิบสามถังนะครับผมเราต้องใช้ทั้งหมดเนี่ยมันสี่รอบนะครับผมสี่รอบก็รอบละสองร้อยเนี่ยน่าจะประมาณแปดร้อยถังนะผมเพื่อจะเอาไคโดทั้งหมดสี่ตัวนะ ก็ผมจะสุ่มแบบค่าสายไปนะครับผมเผื่อมันออก สักสายแหละเอ้า เผื่อจะออกสักสายนะครับผมเราจะไม่มุ่งเน้นสายไหนสายเดียวนะครับผมแต่ถ้ามุ่งเน้นก็อยากจะมุ่งเน้นเป็น สายสีเขียวนะครับผมอยากได้จินเบนะวาโนะนะครับผม แต่ว่าตอนนี้มันเข้าคัมภีร์แล้วนะก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ อีกตัวหนึ่งที่อยากได้ก็เป็นบัวแฮงค็อกครับผมร่างใหม่นะ จะได้แบบมายืนหน้าหน้าๆหน่อย ตอนนี้เอเดมาหนึ่งตัว โรเจอร์แลนด์นะครับผมตัวเก่ากึกเลย แต่ว่าถ้าเซิร์ฟห้าเจ็ดเนี่ยตอนนี้ปั้นเล่นได้นะครับผม เพราะว่าเป็นช่วงที่โอ้ลูฟี่ เอ็น ดับเบิลยู มาครับผม ช่วงที่ตัวละครยังไม่โหดเท่าไหร่นะแต่ถ้ามีสายเติมก็น่าจะโหดกว่าเราเอ้ยมาแล้วหนึ่งตัวเว้ยเฮ้ยเอาว่าเราจะไม่เกลือแล้วนะผมจังหวะนี้มาแล้วหนึ่งตัว ความโชคดีมันมาที่เราแล้วหมดไปประมาณ ร้อยกว่าถังเมื่อกี้ ได้ไคโดมาหนึ่งตัวแล้วดวงดีเหลือเกิน แต่น่าจากนี้น่าจะเกลือ มาขออีกสักตัวหนึ่งอ่ะ สองตัวก็ได้ โอ้โหไดบอนโจด โอ้โหเอสมาครับผม โอ้โหโซโล เอ็น ดับเบิลยู ก็มา ตัวละครเก่ากึกเลย วันนี้เราต้องพักหายใจก่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อตอนนี้พักมาแล้ว จัดไปมันต้องออกอีกสักตัวสิป่ะ ขออีกสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะจะได้ขึ้นดาวส้มนะครับผม อ๋อโซโล เอ็น ดับเบิลยู มาตัวที่สองแล้ว โอ้โห โอ้โหนึกว่าไคโดมีฮอก นึกว่าไคโดมาไคโดไม่มาว่ะ โอ้เนโกะเฮ้ยเพิ่งเห็นออกนะเนี่ยเนโกะบาบูชิอ่ะเพราะว่าสุ่มไม่เคยออกนะ ตัวละครดีอยู่แล้วตัวนี้แจ็คมาครับผมเฮ้ย ทำไมแจ็คออกนู่นวะแจ็คมันหมัดนะครับเมื่อกี้ เอา เอาแล้ว เฮ้ย มั่วหรือเปล่าเนี่ยเกมเนี่ย แจ็คมันเป็นหมัดนะครับผมทำไมมันมันออกหัวใจวะ ชิบหายแล้ว บันเทิงแล้วจังหวะนี้ สงสัยปล่อยผิดคิว ปล่อยไคโดมาเถอะ โอ้โหออกตัวเดียวเหรอ โอ้โหเงียบกิ๊บขออีกสักตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ยังดีเอา โอ้โหวิต้าออกรัวๆเลยโอ้ยนึกว่าบีฮอก โอ้นึกว่าบีฮอกนึกว่าไคโดบีฮอกมาซะงั้น โอ้โหจบแล้ว พัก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 เบรกพักเบรกพักเบรก เดี๋ยวเราต้องพักเบรกก่อนครับจังหวะนี้ รับของรางวัลกันก่อน แจ็คมันสายหมัดนะครับผมมันไม่ได้สายหัวใจนะทำไมมันบอกออกหัวใจวะ บั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวขอพักสักครู่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลย <laughs> พักมาแล้วเกมมันต้องปรับให้เรทให้เราหน่อยแล้วแหละ อือหือเฮ้ยบุ๊ก เอ็น ดับเบิลยู นึกว่าบุ๊ก ไอ้นี่วาโดไม่ใช่ โอ้โหจบแล้ว เดี๋ยวลองสายเดียวดิสายหมัดเนี่ย เอ๋อมันต้องออกบ้างเลยวะ โผล่มาสายหมัดแล้วก็สายหมัดยาวๆเลย เอสมาหนึ่งครับ คิดกับตันคิด อืม โอ้โหโอ้บีบีก็ยังดีปะ เราจะบ่นครับเราจะบ่นเดี๋ยวมันไม่ได้ ขออีกสักตัวจะได้ปั้นขึ้นดาวส้มนะครับผม โหเงียบเงียบเลย ไคโดอยู่แต่ว่าไคโดร่างเก่า แหมเกือบดีใจซะแล้ว กัปตันคิด ไปกันต่อ เราจะไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก โอ้กาดิอุส ฟูจิโทระ โอ้โหเงียบกริบ อืม โอ้โห โอเด้งครับผม อืม เกินไปหรือเปล่า ขออีกสักตัวนะ โอ้โหเออมาสักตัวสิวะเออมันต้องมาบ้างเลย ได้มาอีกหนึ่งตัวนะผม ได้มาอีกหนึ่งตัวรู้เรื่องหวานเจี๊ยบนี่ ก็ไม่เกลือนะน้องๆ เราต้องเอาให้หมดครับผมเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งเลย ตอนนี้น่าจะต้องสุ่มอีก หนึ่งถังหรือเปล่าโอ้ร้อยถังนะครับผมขอดูก่อนนะเผื่อแบบสุ่มเตลิด ตอนนี้อีกรอบเดียวนะผมรอบสุดท้ายเนี่ยอีก ร้อยถังนะผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะผมอีกร้อยถัง มามันต้องออกอีกสักตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง ปูกราฟ ขออีกสักตัวนะมาเถอะ อืม มาห้าสิบถังใส่โอ้บุวาโนะเออก็ยังดีปะได้อยู่ แต่ว่าตันแล้วดิ โอ้ยตัวดีเยอะอยู่นะเนี่ยรอบเนี้ย มาครับยี่สิบสามสิบถังสุดท้ายขอเถอะ อีกสักตัวหนึ่ง อีกสักตัวหนึ่ง เอ้ย อืมอ่าไม่เป็นไรครับผมได้สองตัวก็ถือว่าคุ้มอยู่ โอเคอยู่โอเคอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เปิดตัวละครมาอัพก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะผม ก็ได้นี่ไปอีก บิ๊กมัม ไคโดโอ้โหไคโดร่างเก่าครับผมนึกว่าไคโดร่างใหม่ นี่กะมาชัวร์ อือเออก็ยังดีว่าพุดดิ้งมา สวย ตัวละครสุดโกงไม่เข้าคัมภีร์สักที วิวีก็ปั้นได้ตันแล้วนะเนี่ยอ่าไคโดได้มาหกตัวนะผมขึ้นดาวส้มนะครับผมหกตัวเนี่ย ไปอัพกันเลยเดี๋ยวขอเปิดเอาตังค์ก่อน ไปไปอัพตัวละครกันแต่น้ำน้ำเขียวน่าจะไม่พอว่ะดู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 ก่อนนะ มีเจ็ดสิบไม่พอแน่นอน ไปครับผม ไคโดไคโดไคโด อ่าโอเคขึ้นสองดาวได้เดี๋ยวขออัพไคโดกันแล้วกัน นี่การเนี่ยเขาปั้นได้นะผมแต่ไม่ได้ปั้นนะ ไปยาวๆ เรามันต้องสุดอยู่แล้ว ตัวละครเยอะเกินตาเดียวก็ออกเยอะเยอะ อัพเลยครับ เออ นี่แล้วกันเขาก็ได้ไม่ได้ปั้นนะ สามตัวเนี่ยขอเป็น มีฮอกแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามีฮอกผมไม่ได้เล่นนะ มา เอาเป็น ลูฟี่ เอ็น ดับเบิลยู แล้วกัน ตอนนี้ขาดอีกหนึ่งตัวนะครับผม น่าจะขึ้น สิบเอ็ดดาวได้นะผมหนึ่งดาวปีกนั่นเองนะผมโอ้ย สีดาวม่วงไม่มีว่ะ เปิดก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าในคลัง น่าจะมีอยู่นะถ้าจำไม่ผิด เออไม่มีครับทุกคน ซื้อก่อนแล้วกัน ซื้อดาวม่วงก็แพงซะด้วยสิไหนวะ สองหมื่นสองไม่เอา อัพมิฮอกเลยแล้วกันเพราะว่ามิฮอกผมไม่ได้ใช้นะ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียดาย อือ ไปเลย อ่าตัวนี้ขาหนึ่งตัวนะครับผมถึงจะขึ้นสิบเอ็ดดาวปีกนะครับผม อัพหินก่อนอัพหินก่อน เลโก้เลโก้ โอเคครับก็ skill ทุกตัวเปิดหมดแล้วนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปอัพพวกนี้เนี่ยทีหลังแล้วกันนะผมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมเดี๋ยวทุกคนจะว่าเอานะผมก็ไคโดผมสุ่มได้ประมาณนี้นะผมก็ได้มาหนึ่งดาวส้มนะครับผมหรือประมาณสิบดาวนั่นเองนะครับผม ก็ stat ค่าพลังก็ยังไม่ได้อัพนะผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกรอบนึงตอนนี้ก็เซิร์ฟห้าสิบเจ็ดเนี่ยเปิดแล้วนะครับผมก็ใครที่จะไปเซิร์ฟห้าสิบเจ็ดก็ไปเจอกันได้นะครับผมเพราะว่าผมจะไปสร้าง clan อยู่เซิร์ฟห้าสิบเจ็ดด้วยนะครับผม เพื่อแบบให้ทุกคนได้เข้ามาเล่นกันนะผมเผื่อผู้เล่นใหม่ๆที่เขาต้องการเข้าเซิร์ฟที่มันเล่นทันนะครับผม เพราะว่าถ้ามาเล่นตามเซิร์ฟหลังๆเนี่ยมันไม่เล่นไม่ทันนะผมต้องเล่นใหม่เท่าเทียมกันนะผมอ่าโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปรีวิวไคโดคลิปหน้านะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ